เคนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผม ซึ่ง ก็ ลืมนะครับผม ลืมเปลี่ยน skin <laughs> โอ้โหตอนแรกเราทำยังไงนะ กด shift แล้วก็ S4 ไม่ใช่ S3 เฮ้ยไม่ใช่ F5 ลืมไปจนได้ ก็ที่จริงมันผมโหลดนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมได้โพสต์ไปแล้วว่าจะให้ผมเล่น Minecraft เกี่ยวกับอะไร ทุกคนก็บอกว่าเอาชีวิตรอดนะครับผม ผมก็ จัดไปครับผม โอเค ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราอยู่ส่วนไหนของโลก เราอยู่ส่วนไหนวะ <laughs> โหเราติดทะเลนะผม ซึ่งผมชอบมาก ถ้าติดทะเลแบบเราจะได้สร้างฟาร์มอะไรตรง ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้ตามชีวิตปกติของชาว Minecraft ทุกๆคนนะครับผม โอเค ตัดเข้าไป 2 3 4 5 6 กว่าจะได้ เราจะไม่รีรอนะผม เราจะแบบ เราจะไม่ใช้ของกากๆ เราจะใช้แต่ของดีๆโหดๆ ก่อนแรกก็โต๊ะคราฟใช่ไหมโต๊ะคราฟใช่แล้ว ไม้สติ๊ก เอาเท่านี้ไปก่อน งั้นก็วางโต๊ะคราฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำอันขุดครับผม เราจะไม่เสียเวลานะ เราจงใช้เวลาทุกวินาทีให้มีคุณค่า พูดซะเท่เลย ผมว่าทุกคนนะครับผมว่าต่อไปเนี่ยผมจะตั้งใจทำคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยผมแบบขี้เกียจมากเลย ผมไม่ได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรต่างๆเข้าไปในเลยนะ แบบมันขี้เกียจตัดต่อ เวลาตัดต่อมันต้องนานมาก เดี๋ยวจะไปหา ที่ขุดแร่นะผม อ๋อ ตรงนี้นั่นเอง มืดสนิทจัด โอ้โห ขุดตรงนี้ก็ได้ โอเค จังหวะนี้เราก็ขูดหินเข้าไปนะฮะ ขูดขูด ขูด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 เข้าไปขูด แล้วเราก็ ไม่เสียเวลาครับผม ทิ้งไป แล้วก็ อ้าว กลับมาเฉย ว้าย ตกใจหมด ไอ้เสียงซอมบี้เหี้ย ตกใจหมด นึกว่าอะไร อันนี้ผมปรับเป็นโหมดยากนะผม โอ้โห แร่ ผมปรับเป็นโหมดยากนะ ซึ่งก็ ซอมบี้มันอาจจะแรงๆนิดหน่อย ไปสักทีดีวะ ผมว่าผมเอาอันนี้ ไม่ไหวแล้วเว้ย ซอมบี้ โอ้ นึกว่าอะไร ได้ยินเสียงมาแต่ไกล ตกกระใจ นึกว่าอะไรที่ไหนได้ก็ซอมบี้นี่เอง คูดไปคูด เราจะทำทอส แล้วก็หลังจากนั้นก็ นี่จะได้สว่างสว่างขึ้น เราจะทุกอย่างไปเพราะว่าที่นี่มันคือที่ของเรา ทุกอย่างนี้มันคือของเราโอ้โห เราเจอเหล็กครับผม โชคดีไปไหนวะเนี่ย ก้อนเดียวเหรอ ชิบหาย พอแล้วแหละ จะเอาเยอะไปไหน โอเคครับทุกคน ผมว่าทุกคนเราน่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวผมทุกคนครับผมลืมบอกครับผม คือเราจะ ผมจะแบบเล่นสัก2วันนะครับผมต่อ1 EP นะ2วันในเกมนะ ไม่ใช่ ในชีวิตจริง ชีวิตจริงนี่ตายเลย บ้าเหรอ เราจะเล่น2วันใน Minecraft นะ ซึ่งเราจะเล่น2วันต่อ1 EP ถ้าวันไหนที่เรานอนอ่ะ EP เนี้ยมันจะสั้นมาก แต่ถ้าวันไหนเราไม่นอนอ่ะ EP เนี้ยมันจะแบบยาวๆเลยครับผมนะ ตอนแรกเราต้องมีดาบ เพราะผมมีดาบติดตัวไว้ อย่างน้อยเจอซอมบี้เราก็ ฟันได้ไง เอาขวานมาสัก2อัน ยังว่ายังไงเราก็ได้ตัด ต้องได้ตัดไม้อยู่ดี อ่ะ แอคด้วย นี่ โอเค เราหลังจากนั้นเราก็ตัดไม้ตามปกติของชีวิตของชาว Minecraft นะ อุ๊ย เจอเกะอะ ไม่รู้ว่า2วันนี้เราเนี่ยจะทำอะไรได้มากนะ โอ้โฮ จะมืดแล้ว เร็วชิบหายเลย ยังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ 1วันใน Minecraft เท่ากับ10นาทีใช่ไหม ผมจำไม่ได้อะทุกคน ใครรู้บอกในคอมเมนต์ที ถ้า2วันมันสั้นไปก็เอาเป็น3วันแล้วกัน 3วันไง 3วันถ้าผมเอามาตัดต่ออีกสักนิดมันก็จะ1วันต่อ10นาทีนะ ถ้าเอามาตัดต่อก็เหลือสัก20กว่านาทีนะผมก็ประมาณนี้มั้ง เราต้องฆ่าเกะก่อน เพราะว่ามืดแล้วตอนนี้ แว่ สวย เนื้อแกะ นึกว่าซอม เนื้อนึกว่าคิปเปอร์ ไอ้ ดอกตะวัน อีกตัวนึง อีกตัวนึง โอ้โห แม่มด ชิบหาย ไม่ยุ่งครับผม ไอ้หมวดยากซะด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้ชิบหายเอ้ย ไป ปัดท้อง เดี๋ยว ละแวกนี้ต้องไม่มีซอมบี้ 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 โอ้ ทอดหมด ทอดหมด ครับ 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 จังหวะนี้ F สับสน <laughs> ไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนดี เราต้องถือไว้1ตัวนะครับผม เพื่อว่าจะแบบให้มันมีแสงสว่าง เดี๋ยวเราจะคราฟเป็นเตียงนอนก่อน หรือว่าเราไม่ต้องนอนเลยวะ ผมว่าเราไม่ต้องนอนก็ได้นะ วันเราจะได้เล่นกันแบบยาวๆเลย EP แรกแบบยาวๆไปเลย จริงๆเราไม่ต้องนอนก็ได้นะ เพราะเราเก่งอยู่แล้ว ชมตัวเองก็เป็น เดี๋ยวก็ตายเลย เอาเราจะคราฟเป็นเตาเผาครับผม เราจะทำอาหาร ทำอาหารเป็นด้วยเหรอ เป็นสิครับ แล้วก็วางเข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนอนก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราเผาไอ้นี่ก่อนไอ้เหล็กเดี๋ยวเราไม่เผาอาหารก่อนไหม เผาเข้าไป ขอโทษสำหรับคำหยาบครับผมเนี่ยเราจังหวะนี้เราก็รออาหารเรากินอาหารก่อน บางครั้งมันอาจจะมีแหลกๆบ้างนะถ้าทุกคนครับ ที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้มันไม่แหลกนะแต่ว่าผมไม่รู้ทำไมผมอัดคลิปว่าเวลากลับไปดูคลิปตัวเองมันแหลกๆยังไงไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะคอมกากมั้ง อาจจะใช่นะใช่แหละมันต้องใช่แหละไปตัดไม้ต่อเดี๋ยวเราปลูกไม้ไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่า มันไม่ค่อยจะมีต้นไม้เลยดูดิ กินอาหารดีครับ <coughs> ไอ้ดินตรงเนี้ยเราจะแบบเดี๋ยวเราจะทำยังไงกับไอ้ตรงเนี้ยเราจะถมเลยดีไหมแบบขุดดินมาก็ถมไปเลยอะหรือว่าปล่อยไว้อย่างนี้เราจะตัดไม้ต่อครับจังหวะนี้ เหมือนกับชีวิตปกติเอายังไงวะ ไปกดโยนทิ้งโอ้โหตาย ทำไมมันขุดไม่ได้ไปกดโยนทิ้งอีกผมรู้ผมเพิ่งไปดูมาครับเมื่อกี้ผมไปดูมา1 วันเท่ากับ10 นาทีครับผมซึ่งเราจะเล่นสักประมาณ2 วันนี่แหละ เอาเป็น2 วันนี่แหละหลังจากนั้นเราก็ ครับมาตัดต่อ1 EP ก็ประมาณ20 นาทีกว่าๆมั้งก็อาจจะประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมก็จะไม่ให้มันเกินเลยกว่านั้น ไม่ให้มันเป็นแบบ19 นาทีหรือว่า30 นาทีไม่มันอยู่ระหว่าง20 ถึง 28 ก็ได้นะผมเพราะคลิปจะไม่ได้ยาวไงไม่ได้อัพนานด้วย วางเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้กันต้นไม้จะแทบจะไม่มีต้นไม้ ให้ตัดเลย นี่ได้แล้ว เดี๋ยวครับทอสไม่มี หายไปด้วยต้องมีทอสติดตัวครับผม อ๋อทำไมเป็นงี้วะ เดี๋ยวเราจะขุดถ่านสักนิดนึงครับผมสีก้อนนี้ได้แล้ว เราจะขอค่าเป็นทอสไปอยู่ในถ้ำไงต้องมีทอสไว้ ค่าให้หมดเลย นี่ครับก็ขุดเหล็กครับเมื่อกี้เจอเหล็กอยู่นี่ไงได้เหล็กอีกแล้ว เดี๋ยวสร้างบ้านเนี่ย EP หน้าเราเข้ามาสร้างบ้านก็ได้เพราะว่า EP เนี้ยมันจะหมดวันที่2แล้วดู <laughs> ไม่ทำอะไร <coughs> มันก็แค่ EP แรกเดี๋ยว EP แรกเอาไปยาวๆเลยไหม3 วันเลยไหมเป็น3 วันเลยไหมทุกคนว่าอย่างพูดเหมือนมีคนตอบอะ <laughs> ไม่มีคนตอบก็จะพูด แบบทุกคนว่ายังไง <laughs> เหมือนแบบมีคนตอบที่คิดไป ไม่เหี้ยเลย เดี๋ยวเราขุดเหล็กตรงนี้ก่อนแล้วค่อย ออกไป ต้องขุดไว้นะผมทุกคนว่าครับเอาชีวิตรอดแบบนี้ผมจะเล่นอยู่กี่ปีครับผมผมว่าสัก5 ปีมั้ง <laughs> พูดไป เฮ้ยบางทีมันอาจเป็นไปได้ก็ได้ professional ไง ยังไงต่อวะผมก็ได้อะ เข้าไป หักพอดีเป๊ะ แต่ตรงนี้เราก็ต้อง จะทำยังไงวะมันไม่ค่อยสวยเลย ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านอยู่ที่กลางทะเลนะครับผม นี่ไอเดียเดี๋ยวเราจะทำเกาะแล้วก็สร้างบ้านเข้าไปเพราะว่าผมไม่อยากให้แบบมีซอมบี้เยอะๆไงเก็บเหล็กก่อน โอ้โหแววสวยครับพี่10ก้อนเลยเหรอ เราจะไปสำรวจไอ้ตรงนั้นก่อนด้วยว่ามันมีอะไรบ้างนะ Enderman ตกใจหมด เดี๋ยวนะผมรู้วิธีฆ่ามัน ไหนวะ นี่ เอาดาบมา ฟาด ฟาดฟาดเอาไม่โดนวะ นี่ไงไปไหนแล้วไปไหนแล้วมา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  เอาเข้าไปหนึ่งดอกมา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  เอาเข้าไปหนึ่งดอก มันไม่เจ็บเลยอะดาบไอ้เนี่ยเดี๋ยวไปครับดาบอันเหล็กก่อน อย่าตกนะอย่าตกนะถ้าตกผมตายเดี๋ยวโหมด hard นะนี่ไม่ใช่โหมด normal ไม่ใช่ normal นะครับผม ไม่โดนไม่โดน ไปมาใกล้ๆเลยดิ ทำสิ่งที่ได้ดอก Ender Pearl ด้วยอีเยเค Ender Pearl ลูกแรกก็โชคดีเดี๋ยวก่อน อี โอ้โห ดีใจดีใจ Ender Pearl ลูกแรก ผมนี่เห็น Enderman ไม่ได้นะผมต้องฆ่าอย่างเดียวต้องเก็บไว้สะสม พูดอยู่ สะสมไว้แบบไปฆ่ามังกรไง เก็บเยอะชิบหายเลย ขอเนื้อไหนได้ไหม เดี๋ยวเราไม่กลัวสูญพันธุ์หรอกเดี๋ยวมันก็ดับมาเองแหละเดี๋ยวมันก็ respawn มัน ขึ้นมา ใหม่ แล้วก็เราก็จะมาฆ่ามันต่อ ไม่ฆ่าเราก็อดหิวตายไงเฮ้ยทุกคนว่าผมว่าผมเจออะไร ผมว่าผมเจออะไรแล้วผมว่าผมเจออะไรแล้ว เอ้ยไม่ใช่กดชิปกดวิ่งดิ เฮ้ยทุกคนว่าผมเจออะไรแล้ว เย็ดแช่เย็ดแช่ บล็อกทอง1บล็อกทอง2บล็อกกล่องดูที่กล่องนี่อะไรกางเกงแฮทโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกอะไรนะหิน เดี๋ยวหิน obsidian ใช่ป่ะลืมละไม่เล่นนานเลยน่าจะนะ obsidian <laughs> เดี๋ยวเราทำไอ้ตัว craft แล้วก็ทำไอ้ขุดเหล็ก ผมจำได้นะมีครั้งหนึ่งที่แบบผมทำคลิปแล้วผม เอาไอ้ขุดหินอะไปขุดไอ้เนี่ยแล้วมันไม่ได้ไงเสียดายละโคตรโง่เลยไม่รู้จะด่าตัวเองไปทำไม เดี๋ยวเราจะทำที่ขุดเหล็กแล้วก็ยังไงครับทำดาบครับผมดาบต้องแรงๆเอาไว้ผมนี่เป็นคนใส่บู๊นะครับผมใส่บู๊แต่ว่าบู๊ไม่เก่ง โคตรกาก โอ้จะมืดแล้วนะขุดไม่ได้วะ ไปคลิกซ้ายโอ้ทำไมขุดไว้ได้เอากล่องไว้ด้วยเอากล่องไว้ด้วย ก็เอาบล็อกทองครับผม นี่เอามา ต้องต่อบล็อกไปอีกโอ้ เพื่อ เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะเดี๋ยวไม่ใช่ดิ ใช่แล้ว EP หน้าเราก็มาสร้างบ้านแล้วก็ เราหลังจากเราจะไปตัดไม้สร้างบ้านนะ EP หน้าแล้วก็ เราก็ ยังไงต่อ แล้วก็ใช่เรามาเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เราเดี๋ยวเราวางไปเลยป่ะไอ้ obsidian เนี่ยไม่ต้องเอากลับบ้าน มันเกะกะ มันเกะกะ ไม่ใช่คลิกขวาอีกก้อนหนึ่งก้อนใส่อีกหนึ่งก้อนเฮ้ยได้แล้วนี่หว่า มันได้แล้วแค่เรามีไอ้ที่ขุดเพชรครับผมก็จะได้แล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ได้คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายเพื่อทำเพื่ออะไรนี่เดี๋ยวโอ้โหไม่ม้วนเยอะจริงๆ skeleton อีกโอ้โหโอ้โหมึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ยอ๋อ ไม่ เขามีของเยอะเขาต้องเอาไปเก็บ หัวรักษาชีวิตด้วย ไม่ซอมบี้เยอะจริงๆ โอ้โหเสียง ทุกคนได้ยินเสียงไหม จากด้านหลังผมอะ โอ้ skeleton สอง ว่าผมต้องอ้อมครับผมเยอะจริงๆเยอะจริงๆไม่ไหว เยอะจริงๆอย่าโผล่ซอมบี้เด็กมานะซอมบี้เด็กนี่โคตรน่าเกลียดยิงด้วยยิงด้วย มีการยิงด้วย เดี๋ยวเราเล่นไป3 EP เลยป่ะ มาเดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปบุกเอา3วันเลยป่ะ เอา3วันเลยป่ะไอ้ skeleton อยู่ไหนอะเมื่อกี้มาจะหลบงั้นเหรอหลบงั้นเหรอ ไปซะ เอ๊ะซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก เราไม่สนครับ ตายแล้วเสียง ได้ยินเสียงอยู่แอะแอะแล้วก็แอะ แบบ ผมจะไม่เล่นนอก map เขาเรียกว่าไงนอกเวลานอก map นอก map ผมจะ ไม่เล่นนอก map นะครับผม ผมจะเล่นครั้งไหนผมก็ต้องมาอัดคลิปนะเพื่อให้มันแบบต่อเนื่องกันไงไม่อยากให้มันขาดหายไปตรงไหนตรงนึงผมจะ ทุกอย่างสำคัญหมดที่จริงทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นของเราคนเดียวนะ อยู่แล้วอะครับเพราะมีแต่เราคนเดียวที่จริงเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเพราะว่าทุกอย่างบนในโลกใบเล็กๆไม่เล็กใหญ่อยู่นะ มันเป็นของเราคนเดียว <laughs> เฮ้ยนั่นอะไรวะ ตาฝาดหิวตายหิวตาย ซอมบี้ drop เยอะไม่ใช่ drop อะไรนะซอมบี้มันเกิดเยอะจริงๆเมื่อคืนเนี่ยดูมันโคตรเยอะเลย มันเยอะมาก เอาเหล็กมา แล้วก็ เผาเหล็ก ไม่เผาอาหารดี ก็ตัดต้นไม้ครับผม จังหวะนี้ถึงเวลาตัดไม้แล้วนี่ ทุกคนว่าจะสร้างบ้านยังไงครับ คอมเมนต์มาครับผม จะสร้างบ้านในรูปแบบไหน สร้างบ้านแบบทั่วไปธรรมดา หรือบ้านใต้ดิน หรือว่าบ้าน ใต้ทะเล <laughs> ยากเกิน ไม่เอาทะเลแล้ว ไม่ต้องเอา เดี๋ยวรอดูครับผม ผมก็คิดอยู่นะว่าถ้าคลิปเอาชีวิตรอดเนี่ยยอดวิวไม่ค่อยเยอะผมก็จะไม่เล่นนะครับผม เพราะว่าเราต้องเอาใจคนดูไง ไม่ใช่เอาใจเราอะ บางทีเราอยากเล่นเอาชีวิตรอดลง แต่ว่าเล่นไปไม่มีคนดู คนดูอยากจะดูอีกอย่างหนึ่ง เราก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เราก็ต้องเอาใจคนดูนะ ไม่ใช่ว่ามันก็ลำบากอยู่นะ ทำคลิปเยอะ <laughs> ทำวิดีโอลง YouTube มันลำบาก เราไม่ได้เอาใจตัวเองอะ หวังว่าจะเข้าใจ เดี๋ยว สวัสดีครับน้องไก่ เดี๋ยวกินไก่ก็ได้ครับ ผมได้ยินเสียงสเกลตัน ไม่สักที โอ้เดี๋ยวไล่ไก่ไล่ไก่ ไม่น่าเลย โอ้โหเยอะจริงๆไก่ แต่จะต้องไปทำธนูด้วยนะ เราควรไปทำธนู แต่มันก็รีสปาวมาเองแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก นี่ มา โอ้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  โอ้ โอ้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  เกือบตาย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปเอาเนื้อก่อน เจ็บ เดี๋ยวบ้านเราอยู่พิกัดไหนวะเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลย โอเค 100 ไป อ๋อ ไม่ใช่ดิ อาหาร ลืมเลยว่ามาทำอะไรที่บ้าน อาหาร เดี๋ยวต้องทำกล่องละ กล่องมันไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เครื่องมันจะเต็มตัวอยู่แล้ว ก่อนแรกขอกินก่อน เลือดไม่เต็ม อร่อยข้าวเช้าวันนี้ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปก่อน ก็ไอ้นี่ กล่องครับ ก็วางกล่องเข้าไป กดชิปใช่ไหม แล้วก็นี่ผม อันนี้ผมเพิ่งรู้มา <laughs> ว่าทำงี้ได้ ไอ้ตัวคานไม่ออกมา เก็บเข้าไป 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 ทุกอย่างเลยนะ ไอ้นี่ชาร์จอะไร ทน คงทนเหรอ ยังไงอะ สามซะด้วย แข็งแรงนะเนี่ย แจ๋ว เราก็เก็บต่อ ก็เอาอะไรอีกเนี่ย เอาหินมาเผา เอาเหล็ก <laughs> พูดผิดอยู่ได้ ผิดตลอดเลย ไม่ใช่ผิด นิดๆหน่อยนะ อันนี้มา จะขุดดิน บางทีอาจจะได้ขุดนะ แล้วก็ ไอ้ต้นไม้จะเอาไปปลูกครับผม แล้ว เราต้องเอาไปปลูก นี่เก็บไม้ ไม้อันเนี้ยเราไม่ต้องคราฟก็ได้นะจริงๆเราแค่รอตัดต้นไม้แล้วก็ ใช่เราตัดต้นไม้แล้วก็รอมัน drop โคตรเจ๋งนี่เป็นวันที่3นะครับผม เราอยู่มา3วัน เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ไปก่อน เราจะทำอะไรต่อค่อยว่ากัน <laughs> โอ้จริงนะ ถ้าเล่นผมเล่นถึง5ปีเนี่ย อึ้งเลยไหมทุกคน ถ้าไม่มีคนดูผมก็จะอยู่ในคลิปเดียว แหม โวยตัวเองแต่ก็ทำไม่ได้ เดี๋ยวเรา ไอ้นี่ตรงนี้เป็นทะเลทรายนะ เรายังไม่ได้ไปสำรวจเลย มันอาจจะมีพีระมิดก็ได้ทุกคน 1 2 3 อาจจะมีพีระมิด อาจจะมีพีระมิด แต่ว่า เอาเฮ้ย ทุกคนดูนั่นดิ มันคืออะไรอะ <laughs> ผมไม่เคยเห็นเลยนะ มันคืออะไรวะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราขอกลับก่อน แล้วเอาไปเอา เมื่อกี้ผมเห็นอะไรตรงเนี้ย เห็นอะไรวะ เมื่อกี้ ใช่ ไอ้นี่อะ <laughs> ฟักทอง ลืมเลย เห็นอะไร เห็นอะไรอยู่ นึกว่าเห็นอะไร จากมืออีกแล้วทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูก เดี๋ยวนะ อย่างนี้ไม่ได้นะ จะตกลงไปอีกไม่ได้นะ ได้สักทีละ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน จะมืดแล้ว มืดเร็วจริงๆ 3 วัน EP แรก EP แรกก็ต้องได้เท่านี้แหละมั้ง ก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่ถ้าเป็นคนเก่งๆ มันอาจจะได้แบบเครื่องอะไรแบบได้อุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์ได้ ใช่ ไอเทมอะ มันอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเขาเก่งไง แต่ผมก็แค่ไอเด็กกระโปรงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักการเล่น Minecraft บนคอมแล้วเพิ่งมาหัดเล่นบอสเราอยู่ไหนวะ กด F แล้วก็มันก็จะมาอยู่นั่งนี้นะ ถ้าใครไม่รู้ มีการสอน <laughs> เอาดาบ ดาบ ดาบ เดี๋ยวเราขอสู้กับไอ้นี่สักตั้งได้ไหม ตายไม่ว่ากันนะ ตายแล้วไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อน แล้วก็ดาบเอามาไว้ตรงนี้มันจะได้ถนัดถนัด เนื้อด้วย นี่ประมาณนี้ ได้เลย มา <laughs> พร้อมแล้ว ขอซักแมปที่แบบก่อนจะปิดคลิปต้องเอาแบบเท่ๆกันไหม เนี่ย วางรอบสาบเข้าไป จะไม่ได้มีอะไรมาเกิดใกล้ๆ เกมแมงมุม เดี๋ยวไว้ตัวเดียวครับผม ไว้เราจับไว้จึงสว่างให้กับเรา เดี๋ยวขอไปบู๊ก่อน ใครก็ได้ เอาฆ่าแมงมุมก็ได้ Come on baby come on baby come on โดนหนึ่งที ไหนหมดวะ เมื่อวานนี้ยังเยอะอยู่เลย วันนี้เนี่ยหายหมดเลย สเกเลตันก็ได้ มาดิ มาดิ ฆ่าซอมบี้ก่อน ไม่ <laughs> เอาจริงๆแล้วก็น่ากลัวนะ สเกเลตันไม่ไล่ไม่หยุดเลยว่ะ มี 2-3 ตัวอยู่ตรงนั้น ไปฆ่ามันก่อน พวกนายทำอะไรเนี่ย ไปสักทีวะ หลังไม่มีนะ ก่อนปิดคลิป ก่อนปิดคลิป ก่อนปิดคลิปจะตายแล้ว โอ้โห เยอะจริงๆ พวกมึง มานี่ดิ สักตัว สองตัว ไม่ อย่ายิงมา สักตัว สองตัว ขอตัวหนึ่งอะ สามเลยเหรอ ไม่ เราอยู่ตรงนั้นเราเสียเปรียบนะเว้ย ไม่ เราสู้ตาย เกือบ เกือบ <laughs> เจ็บจริงเว้ย เจ็บจริง เจ็บจริง เดี๋ยวเก็บของก่อน แม่งเจ็บจริงว่ะ เดี๋ยวแอปเปิลแม่ง ก่อนปิดคลิปนะผม เดี๋ยวเรารอเลือดก่อน แล้วก็ไปไฟครับผม creeper วะ เอา โยนดักทำไม โยนดักทำไม เดี๋ยว creeper เดี๋ยวเรา ผมอยากฆ่าไอ้แมงมุมอ่ะ จะเอาใยแมงมุมมาทำเป็นธนู เดี๋ยวเสียงมันอยู่รอบๆเลย <laughs> ผมใส่หูฟังไง แล้วเสียงมันแบบโคตรชัดของโคตรชัด อีกทีเดียวผมตาย อีกทีเดียวผมตาย ไม่ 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 กิน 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 รอรีเลือด รอรีเลือด จับดาบดิ อ้าว เดี๋ยวท่านไม่มา มาแค่ซอมบี้ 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 กินไอ้เนื้อนี่แม่งเลย ถึงจะหิวเร็วก็ตาม ขอให้เลือดรี อ้าว เลือดไม่รีเหรอ เออ รีสักที ขอรี skeleton ไหม โอ้โห วิ่งเร็ว skeleton วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า